เรื่องราววันนี้เนี่ยฟังดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วโคตรสยองเลย เมื่อมีหนุ่มคนหนึ่งเขาซื้อบ้านมือสองแล้วก็อาศัยอยู่ในนั้นมา เจ็ด ปี แต่ว่าวันดีคืนดีเนี่ยกลับพบเรื่องลึกลับครับ จนนำไปสู่เรื่องราวความหลอนที่ว่ามีใครบางคนแอบใช้บ้านหลังนี้กับเขามาตลอดเออซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับ เราสรุปมาให้ในคลิปคลิปนี้แล้วนะฮะ แต่ว่าก่อนจะไปดูอันนี้แว่นน้องอาเนียสุดน่ารักนะครับ ที่ออฟตัสเขา collab กับอนิเมะดัง Spy Family ทั้งวัสดุทั้งดีไซน์รายละเอียดต่างๆ คือลงตัวน่ารักมาก ใส่และโดดเด่นสุดๆเออไม่เหมือนใครเลยอะส่วนอันนี้เป็นแว่นดำ Spy Game นะครับแบบที่น้องอาเนียเขาใส่ในเรื่องเลย ทั้งสวยทั้งเท่น่าสะสมสุดๆ ใครสนใจก็ทักไปสอบถามหรือว่าติดตามข่าวอัปเดตกันได้ที่เพจออฟตัสเขาเลยนะครับตอนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด luckfast ลงไปด้วยล่ะจะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเลยลิงก์ทั้งหมดอยู่ที่ใต้คลิปนี้แล้วฮะอ่ะใครเคยดูเรื่องพาราไซเนี่ยก็คือคงจะคุ้นเคยกับพล็อตเรื่องในวันนี้แน่นอนครับเมื่อมีชายหนุ่มชาวจีนสกุลหลี่คนหนึ่งเนี่ยฮะเขาเป็นชาวมณฑลเจียงซูซึ่งอยู่ทางตะวันออกของจีนนะครับโดยนายคนนี้เนี่ยได้ซื้อบ้านมือสองใจกลางเมืองครับในราคาเกือบสองล้านหยวนเลยซึ่งตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ เก้าจุดสี่ ล้านบาทเลยนะแพงมากๆเขาซื้อไว้ตอนปี สองพันสิบแปด ครับทีนี้เนี่ยหลังจากที่เขาซื้อบ้านหลังนี้ไปครอบครัวนายหลี่ก็แบบว่าโอเคกันมากนะรู้สึกว่าชอบบ้านหลังใหม่นี้อะครับเพราะว่ามันทั้งกว้างใหญ่เดินทางก็สะดวกไปไหนมาไหนก็ง่ายเพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองอะนะแถมยัง renovate ปรับปรุงได้อย่างทันสมัยสวยงามอีกต่างหากเรียกได้ว่าทุกอย่างเนี่ย perfect ลงตัวกับครอบครัวนี้เลยละครับนายหลี่และครอบครัวเนี่ยก็เลยอยู่ที่บ้านหลังนี้อย่างมีความสุขกันมาอย่างยาวนานถึงเจ็ดปีด้วยกันโดยที่ก็ไม่มีอะไรระแคะระคายใจทั้งสิ้นนะครับจนกระทั่งอยู่ๆเมื่อไม่นานนี้เองฮะนายหลี่เขาก็ได้ทำการจัดข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านอ่ะแล้วจุดนี้แหละฮะที่มันทำให้เขาได้บังเอิญไปเจอกับประตูลึกลับบานหนึ่งที่มันซ่อนอยู่หลังบันไดซึ่งประตูบานนี้เนี่ยมันเชื่อมกับชั้นใต้ดินครับที่เขาอ่ะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นี่มาเจ็ดปีแล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนด้วยว่ามันมีอะไรแบบนี้อยู่ในบ้านตัวเองโดยนายหลี่บอกนะครับว่าพื้นที่ของชั้นใต้ดินนั้นน่ะมันทั้งกว้างขวางแล้วก็มีอุปกรณ์หลายอย่างครบครันมากเลยไม่พอแค่นั้นนะมันยังมีแม้กระทั่งระบบระบายอากาศมีแสงสว่างส่องและมีแม้กระทั่งบาร์เล็กๆอะครับคิดดูซึ่งการค้นพบในครั้งนี้เนี่ยมันทำให้นายหลี่ถึงกับขนลุกซู่เลยนะครับเพราะว่าด้วยบรรยากาศและสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันทำให้เขาแน่ใจได้ทันทีว่านี่คือมันมีคนแอบมาอาศัยอยู่ในใต้ดินบ้านของเขาอย่างแน่นอนไม่รอช้าอย่างนั้นครับหลังจากที่นายหลี่เนี่ยเขาเจอความหลอนระดับสิบกะโหลกนี้เข้าไปใช่ไหมเขาก็ได้ติดต่อไปหาเจ้าของเก่าทันทีครับเพราะแบบว่ามาขายบ้านหลังนี้เนี่ยแต่ไม่บอกในเรื่องห้องลับนี้ได้ยังไงล่ะนี่มันจงใจจะปิดบังกันชัดๆเลยบาบากันไปซึ่งเจ้าของบ้านคนเก่าเนี่ยครับของบ้านหลังนี้เนี่ยเขาเป็นผู้หญิงฮะสกุลจางพอเจ้าของเก่ารับสายเนี่ยนายหลีก็ใส่เลยครับว่ากล่าวหาว่าเธอเนี่ยจงใจที่จะซ่อนห้องใต้ดินนู่นนี่นี่นั่นใช่ไหมทำไมไม่บอกไม่กล่าวกัน ฝั่งเจ้าของเก่าเนี่ยครับก็สวนกลับไปเหมือนกันบอกว่าฉันขายบ้านให้คุณ แต่ไม่ได้เคยบอกนะว่าฉันจะขายห้องใต้ดินให้ด้วยอ่ะเอ้าได้เหรออย่างนี้ซึ่งเรื่องที่พีคนะครับก็คือทางด้านเจ้าของเก่าเนี่ยเธอยังบอกนะครับว่าห้องใต้ดินตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่พักผ่อนส่วนตัวของเธอ ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทรัพย์สินที่จดทะเบียนหรือว่าอยู่ในสัญญาที่เราซื้อขายกันแต่แรก แถมยังมีการบอกด้วยนะครับว่าถ้าห้องใต้ดินนี้เป็นของคุณน่ะแล้วฉันจะไปพักผ่อนที่ไหนล่ะคะเวลาฉันว่างๆน่ะเออนะสรุปก็คือไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนแต่ว่าเป็นเจ้าของบ้านเก่าเองเนี่ยแหละครับที่แอบอาศัยอยู่ใต้ดินบ้านหลังนี้ของนายหลี่เขาอะครับนะขายบ้านแบบใดก็ไม่รู้อ่ะไม่ขายชั้นใต้ดินด้วย ซึ่งพอเหลี่ยมทุกดอกขนาดนี้เนี่ยก็อย่าอยู่กันดีๆเลยแหละครับให้มันกลายเป็นคงเป็นข่าวกันเถอะ สุดท้ายเนี่ยเรื่องราวนี้ก็โด่งดังครับจนกลายเป็นข่าวไปทั่วต่างประเทศเลย แล้วก็มาถึงไทยเราเนี่ยแหละฮะซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าผู้หญิงเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยเขาแอบเข้าออกห้องใต้ดินตรงนั้นได้ยังไงนะแต่ว่าก็มีชาวเน็ตเขาสันนิษฐานกันด้วยนะครับว่าเธอเนี่ยน่าจะมีกุญแจสำรองอยู่แน่เลยบางคนก็คาดเดากันไปว่าเธออาจจะใช้ประตูที่มันเชื่อมระหว่างห้องใต้ดินกับโรงรถอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ได้แต่เดากันไป ซึ่งแน่นอนนะครับว่าจะเข้าทางไหนเนี่ยมันไม่สำคัญอยู่แล้วฮะแต่ว่าถ้าจะมาเหลี่ยมใส่กันแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้นายหลี่เนี่ยเขาก็เลยยืนกรานนะครับว่าเขาอ่ะจ่ายเงินค่าทรัพย์สินเหล่านี้แบบเต็มจำนวนไปแล้วนะซึ่งมันก็ควรจะต้องรวมห้องใต้ดินตรงนั้นด้วยเออห้องเนี่ยมันต้องเป็นของเขาโดยชอบด้วยกฎหมายพร้อมกับที่เขานะครับตัดสินใจฟ้องข้อพิพาทต่อศาลเลยแหละฮะและแน่นอนครับว่าผลมันก็เห็นชัดๆกันอยู่แล้วนะใครผิดใครถูกก็รู้กันอยู่แล้วศาลเขาก็เลยตัดสินให้นายหลี่เนี่ยได้รับชัยชนะไปตามระเบียบโดยสั่งให้เจ้าของบ้านเก่านะครับต้องจ่ายเงินค่าชดเชยแล้วก็ยืนยันการเป็นเจ้าของห้องใต้ดินนั้นน่ะให้กับนายหลี่ตามกฎหมายด้วย โดยเรื่องราวความหัวจะปวดครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจหนักมากครับถึงขั้นที่ว่าเป็นที่พูดคุยกันใหญ่เลยนะในโซเชียลมีเดียของต่างประเทศนะครับบางคนก็มองว่าเอ้ยได้อ่านได้ฟังแล้วเนี่ยก็อาจจะพอขำออกอยู่หรอกนะแต่ว่าถ้าเราโดนเองจริงๆแบบนี้เนี่ยมันน่าขนลุกมากเลยนะลองนึกภาพดิว่าเรานั่งอยู่ชั้นบนน่ะแต่ว่าในห้องใต้ดินเรามันมีใครก็ไม่รู้มานั่งดื่มนั่งดูทีวีอยู่ข้างล่างอ่ะเออแค่คิดก็สยองแล้วไหนจะมีเรื่องความปลอดภัยในทรัพย์สินต่างๆเพิ่มเข้ามาให้แบบต้องเครียดกันอีกอะบางคนก็บอกนะครับว่าความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นพื้นฐานของการทำธุรกรรมเลยนะการที่คุณมาปกปิดรายละเอียดสำคัญตรงนี้เนี่ยมันก็ถือเป็นการละเมิดสิทธิผู้บริโภคเพราะว่าถ้าคนซื้อเขารู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกว่าซื้อบ้านหลังนี้แล้วมันจะมีการแถมใครก็ไม่รู้มาอยู่ในห้องใต้ดินด้วยแบบนี้เนี่ยเขาก็อาจจะไม่เอาก็ได้รวมถึงก็มีคนอีกไม่น้อยเลยนะครับที่เอาเรื่องราวตรงนี้ไปเปรียบเทียบกับหนังพาราไซต์นะฮะภาพยนตร์ของเกาหลีที่มันโด่งดังจนได้รับรางวัลออสการ์นะครับซึ่งในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีห้องใต้ดินลับในบ้านของคนรวยที่มีคนแอบมาอาศัยอยู่แบบนี้ด้วยแหละฮะ นะแล้วคืออย่าคิดว่าเรื่องแปลกๆแบบนี้เนี่ยมันจะมีแค่ในประเทศจีนอย่างเดียวนะครับพอที่ไทยเราเองมันก็มีข่าวแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยออกมาอยู่ด้วยเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้โหดร้ายเท่ากับของเขาเท่านั้นเองครับเพราะว่าของเราเองเนี่ยมันจะออกแนวแบบว่าเออแอบมาอยู่ตอนที่เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่อะไรเงี้ยฮะอย่างบางเคสเนี่ยก็คือซื้อบ้านทิ้งไว้นานๆไม่ได้เข้าไปอยู่นะแต่ว่าพอกลับไปดูบ้านอีกทีเนี่ยกลายเป็นมีใครก็ไม่รู้มาอาศัยอยู่ที่บ้านเฉยเลยอืมหรือแบบว่าเมื่อปีที่แล้วนี่เองครับมันก็เพิ่งมีข่าวว่า มีบ้านหลังหนึ่งที่เชียงใหม่เนี่ยนะเจ้าของเขาโทรแจ้งตำรวจครับว่ามีคนแปลกหน้าบุกเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านเขาหลายวันเลย โดยปกติแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยเขาทำงานอยู่ที่จังหวัดอื่นฮะ แล้วก็ซื้อบ้านหลังนี้เนี่ยมานานกว่า สิบ ปีแล้ว ก็จะเอาไว้สำหรับเป็นบ้านพักผ่อนอะไรเงี้ยฮะ ก็จะกลับมาที่นี่ทุก สาม เดือน หก เดือนอะไรก็ว่าไป โดยช่วงที่ไม่อยู่เนี่ยก็จะมีการจ้างคนมาตัดหญ้าอะไรด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยคนตัดหญ้าเขาสังเกตเห็นอะไรแปลกๆครับ ก็คือประตูหลังบ้านเนี่ยมันเปิดออกอ่าแล้วพอไปดูเนี่ยก็เจอว่ามันมีร่องรอยของการงัด แล้วก็ในบ้านเนี่ยก็ถูกรื้อค้น เขาก็เลยโทรไปบอกเจ้าของบ้าน ทีนี้เนี่ยในช่วงค่ำวันนั้นเองนั่นแหละครับ ตอนที่คนตัดหญ้าเขากลับไปแล้วนะ เพื่อนบ้านแถวนั้นก็ได้ยินเสียงจากในบ้านนี้ฮะ เลยรีบไปดู แต่ว่าคนร้ายเนี่ยไหวตัวทัน แล้วก็รีบปีนรั้วบ้านหนีไปได้ก่อน ตอนที่ตำรวจไปเจอนะครับ ไปตรวจสอบที่สภาพบ้านเนี่ยก็คือเละเลยแหละครับ ประตูบ้านถูกงัด ข้าวของต่างๆ ถูกรื้อค้น กระป๋องเครื่องดื่มเส้นผมกางเกงในอะไรเงี้ยเต็มพื้นไปหมดเลย มีขี้หูที่ถูกแคะทิ้งไว้แล้วก็แบบที่พีคกว่านั้นนะครับ คือคนร้ายเนี่ยเขาขับถ่ายทิ้งไว้เรี่ยราดบ้านเลยแหละครับ ทั่วบ้านเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าเจ้าของบ้านเขาปิดวาล์วน้ำเอาไว้อะในบ้านมันเลยใช้งานไม่ได้ พอเขาถ่ายเสร็จเขาก็เลยแบบมั่วซั่วนะ ซึ่งตำรวจเนี่ยก็ไปเจอกระเป๋าสะพายที่มันเป็นบัตรประชาชนนะครับอยู่ โดยเจ้าของบัตรเนี่ยเป็นผู้ชายอายุ สิบแปด ปีเองนะครับ รวมทั้งมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วโดยก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น แอล จี บี ที คิว นะครับ เดินออกจากซอยนี้ไปแบบเนียนๆ ซึ่งตำรวจเขาก็สงสัยคนนี้แหละครับ เพราะว่าในซอยนี้เนี่ยมันเป็นซอยตัน แล้วคนในซอยก็ไม่เคยมีใครเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้มาก่อนเลย โดยเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็สงสัยด้วยนะครับว่ามันอาจจะมีคนร้ายมากกว่าหนึ่งคนก็ได้ เพราะว่าเจอกางเกงผู้ชายไซส์ใหญ่อยู่ที่บ้านหลังนั้นด้วยนะฮะ และเขาเนี่ยก็เชื่อว่าพวกนี้เนี่ยไม่ได้กะจะแบบมาขโมยขโมยอะไรที่บ้านเขาหรอก เพราะว่าของต่างๆมันยังอยู่ครบอยู่เลย เหมือนแค่จะมาอาศัยอยู่บ้านเนี้ยฟรีๆเฉยๆตอนที่เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ เป็นตอนช่วงกลางคืนที่บ้านอื่นๆเขาแบบปิดกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนั่นแหละครับ เอาจริงๆเนี่ยนะ ถึงมันจะไม่ได้โหดร้ายเท่ากับของพี่จีนนะครับ แต่ว่ามันก็หลอนมากอยู่ดีอะที่อยู่ๆก็มีใครไม่รู้เขาเข้ามาในบ้านเรามาใช้ของของเรา แถมยังทำบ้านเราเละเทะขนาดนี้ครับ ลองนึกดูดิ มีอึใครไม่รู้มาอยู่ในบ้านอะนี่ยังไม่นับเรื่องที่ว่ามันอันตรายอีกนะครับ เกิดกลับบ้านมาแล้วเจอพวกนี้แอบอยู่ในบ้านมาทำอะไรตอนที่เราไม่ทันตั้งตัวเนี่ยผมไม่อยากจะคิดเลยละครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวที่กำลังโด่งดังแล้วก็เป็นที่พูดถึงทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยเราเองด้วยนะ แล้วเพื่อนๆเองเนี่ยฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร Subscribe LuckFast เอาไว้ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นผมรักนะครับ จะนำมาสรุปตั้งแต่ต้นจนจบแบบครบๆภายในเวลาไม่กี่นาทีให้คุณได้ฟังเอง Subscribe กันไม่ได้เลยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ